สวัสดีครับ นี่เป็นพระกริ่งพระพุทธชินราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเมืองไทย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกครับ ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อย นะครับ โดยมีการปลุกเสกจากเกจิชื่อดังยุคนั้นนะครับ เช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง พุทธคุณขององค์นี้นะครับ เด่นด้านแคล้วคลาด คุ้มครองปกป้องภยันตรายและเสริมโชคลาภช่วยให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ สภาพ ก็ผ่านใช้สักนิดหนึ่งนะครับ พุทธคุณงดงามครับ เป็นมงคลสูงสุดสำหรับผู้บูชานะครับ ดูครับ ด้านด้านล่างครับ สอบถามหรือบูชานะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้